มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ออมสินรับสมัครลูกจ้างเงินเดือน 15000 มีรายงานว่าทางเพจ GSB ได้มีการลงประกาศธนาคารออมสินเปิดรับสมัคร บุคคลเพื่อเข้าเป็นลูกจ้างโครงการ เพื่อปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐ ปฏิบัติงานตามสาขาทั่วประเทศเป็นจำนวน 1,200 อัตรานะคะ มีระยะเวลาการจ้างงาน 3 เดือนตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 อัตราค่าจ้าง 15,000 บาทค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบก็คือ 1. รับลงทะเบียนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2563 2. ปฏิบัติงานตามมาตรการดูแลและเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมค่ะ 3. ปฏิบัติงานในการสนับสนุนการตรวจสอบผู้ขอทบทวนสิทธิ์ รับเงินช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบทางอื่น ๆ 4. ปฏิบัติงานอื่น ๆ ตามนโยบายของรัฐ คุณสมบัติผู้สมัครนะคะ 1. สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทุกสาขาวิชา 2. อายุไม่เกิน 45 ปีบริบูรณ์ 3. มีทักษะการสื่อสารและการใช้คอมพิวเตอร์ 4. สามารถปฏิบัติงานในพื้นที่ภูมิลำเนาหรือว่าที่อยู่ปัจจุบันได้ค่ะ ผู้ที่สนใจร่วมงานกับธนาคารออมสินในตำแหน่งต่างๆ ดังกล่าวนะคะ สามารถติดต่อได้ในวันและเวลาทำงาน ได้ที่ฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล ส่วนสรรหาทรัพยากรบุคคล โทรศัพท์ 02-299-8000 ต่อ 030211-2 030221 หรือว่าติดต่อได้ที่ธนาคารออมสิน ทั่วประเทศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ